สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้วันที่เจ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ บ่ายสามโมงเศษๆนะครับ คลิปนี้ก็มา บอกพี่น้องชาวนาครับเกี่ยวกับเงินน้ำท่วมนาไร่ละ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ บาท เนื่องจากมีท่านผู้ชมที่เป็นชาวนาคอมเมนต์มาบ่อยบอกว่าให้ติดตามเรื่องนี้ให้หน่อย ตอนนี้ ทราบว่าหน่วยงานรัฐกำลังดำเนินการให้นะครับ ซึ่ง โดยสรุปก็คือ คาดว่าจะมีการเบิกจ่ายเงินให้พี่น้องชาวนาเนี่ยส่วนใหญ่นี่น่าจะเป็นเดือนมีนา เดือนมีนาสองห้าหกเจ็ดนะครับอีกนานทีเดียวเพราะขณะนี้กำลังอยู่ในกระบวนการต่างๆนะครับ แต่ว่าถ้ามีพื้นที่ใดได้ไว ตามข่าวก็อาจจะบอกว่าเออตามข่าวก็บอกว่าอาจจะได้ช่วง ปลายเดือนมกรา ส่วนที่ได้ช้าอาจจะเป็นเดือนมีนาเพราะว่าขั้นตอนการทำงานต่างๆเนี่ยมันมีขั้นตอนต่างๆตามระเบียบของทางราชการเยอะแยะมาก เอาสรุปพี่น้องรอนะครับพี่น้องรอ แต่ว่าก็มีรายละเอียดต่างๆฟังไปตามขั้นตอนนี้นะครับ ก็คืออย่างนี้นะครับ พี่น้องชาวนาที่จะได้เงิน ไร่ละ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ บาทน้ำท่วมนานี้นะครับ เงื่อนไข จะต้องเป็นพื้นที่ ที่ผู้ว่าราชการจังหวัดประกาศเป็นพื้นที่ประสบภัยพิบัติ ประกาศเป็นพื้นที่ประสบภัยพิบัติน้ำท่วมนี่แหละครับ ซึ่งในจังหวัดเดียวกันนี่ อาจจะประกาศเฉพาะบางอำเภอทำนองนี้นะครับบางอำเภอไม่ได้ ทำนองนี้นะครับ หมู่บ้านใดตำบลใดอำเภอใดนี่เป็นเขตประสบภัยพิบัติ อุทกภัยทำนองนี้จังหวัดไหนประกาศ พื้นที่นั้นพี่น้องชาวนาจึงจะได้ แต่ว่าการที่จะได้เงินนี้จะต้องเข้าสู่กระบวนการมากมายทีเดียวก็คือเราต้องไปกรอกแบบกสอะไรนะกสหนึ่งหรือกสศูนย์หนึ่งนี่แหละ ซึ่งเป็นแบบกรอกรายละเอียดความเสียหายว่านาเรานี่กี่ไร่ได้รับความเสียหายจากน้ำท่วม กรอกลงไปนะครับแล้วก็มีหลังจากนั้นก็ส่งข้อมูลให้เกษตรเขา แล้วก็ก่อนจะได้เงินมันจะมันจะต้องมีการประชาคมด้วยมีการประชาคมมีการติดประกาศไว้ในหมู่บ้านเหมือนเหมือนกันกับไร่ละพันครัวเรือนแล้วไม่เกิน ยี่สิบไร่สองหมื่นบาทนี่แหละ มีการติดประกาศมีการประชาคมต่างๆเสร็จแล้ว สำนักงานเกษตรอำเภอเขาจึงเอาข้อมูลนี้ไปบันทึกข้อมูลเข้าระบบ เสร็จแล้วแต่ละจังหวัดจึงจะทราบว่า แต่ละอำเภอในจังหวัดของตัวเองเนี่ยใช้งบประมาณเท่าไหร่ ถ้างบประมาณของจังหวัดมี นะมีงบของจังหวัด และอยู่ในอำนาจของผู้ว่าราชการจังหวัดสามารถอนุมัติจ่ายได้เขาก็จะใช้งบของจังหวัดตัวเองเนี่ยจ่าย แบบนั้นพี่น้องชาวนาจะได้ไวถ้า ถ้ามันท่วมเสียหายไม่มากและใช้งบของจังหวัดจ่ายได้ คือเราไม่ได้ไปตรวจสอบข้อมูลย้อนหลังว่า ผู้ว่าราชการนี่ มีอำนาจอนุมัติได้ไม่เกินกี่ล้านทำนองนี้ครับเขาเขามีข้อมูลอยู่ คือถ้าเสียหายไม่มากจะใช้งบของจังหวัด จ่าย ผู้ว่าราชการก็จะอนุมัติอันนี้ก็จะต้องอันนี้จะได้ไวหน่อย แต่ว่าถ้า จังหวัดไหนเสียหายมากจากนาน้ำท่วมนี่ และงบประมาณใช้ค่อนข้างมาก เกินอำนาจของผู้ว่าราชการที่จังหวัด เกินอำนาจของผู้ว่าราชการจังหวัดที่จะอนุมัติงบจังหวัดตัวเองจ่ายเขาก็จะเสนอเรื่องไปกรมส่งเสริมการเกษตร เพื่อที่จะให้รวบรวมทั้งประเทศ เสนอขอใช้งบ จากรัฐบาลงบกลางทำนองนี้ เสนอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเสร็จแล้วจึงจะมีการเบิกจ่ายเงินให้ขั้นตอนมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ตอนนี้ทราบว่าประมาณห้าสิบจังหวัด จะได้นะครับไปดูรายละเอียดครับห้าสิบจังหวัดจะได้มีที่ไหนบ้างแต่ว่าต้องรอ ประมาณปลายมกราถึงจะได้หรือช้าหน่อยก็มีนานจึงจะมีการเบิกจ่ายให้ ไปดูห้าสิบจังหวัดที่จะได้ครับตอนนี้ถึงขั้นตอนนี้ครับ อันนี้เป็นข้อมูลจากกรมส่งเสริมการเกษตรที่เขาขึ้นข่าวตั้งแต่กลางเดือนพฤศจิกายนนะครับ เขารายงานสถานการณ์ การดำเนินการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ประสบภัยพิบัติด้านการเกษตรหรือว่าอุทกภัยนี่ การช่วยเหลือนี่ เริ่มดำเนินการทำการช่วยเหลือตั้งแต่หนึ่งกันยายนหกหก ถึงสิบหกพฤศจิกายนนี่คือพูดง่ายๆว่ามีการกรอกข้อมูลต่างๆไปแล้วนี่ และทำตามขั้นตอนต่างๆไปแล้วจนถึงสิบหกพฤศจิกายนนี่มีอะไรคืบหน้าไปบ้างอันนี้กรมส่งเสริมการเกษตรเขาลงข่าวทางทางเพจเดี๋ยวจะแนบลิงก์ไว้ให้ดูที่ คอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้เขาบอกว่า ในประเทศไทยนี่ได้รับผลกระทบจากพายุจากอุทกภัยน้ำท่วม ห้าสิบแปดจังหวัด แต่ในห้าสิบแปดจังหวัดนี้ มีการประกาศให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินแล้วห้าสิบจังหวัดแสดงว่าอีกแปดจังหวัดไม่ประกาศหรือยังไม่ประกาศทำนองนี้ครับ ห้าสิบจังหวัดที่จะได้เงินช่วยเหลือ เกษตรกรที่ประสบอุทกภัยนะครับ ไม่เฉพาะชาวนานะครับ ผู้ปลูกพืชต่างๆทั้งประเภทนาทั้งประเภทพืชไร่ทั้งประเภทไม้ยืนต้นนะครับ ถ้าใครอยู่ในพื้นที่ที่ประสบภัยพิบัติ ห้าสิบจังหวัดก็บอกไปแล้วว่าในห้าสิบจังหวัดนี่ก็จะไม่ได้ทุกอำเภอนะครับได้เฉพาะอำเภอที่ถูกประกาศเป็น เป็นเขตประสบภัยพิบัตินะครับห้าสิบจังหวัดที่จะได้เงินแน่ๆก็มีเอาเอาวันนี้เราพูดถึงถึงชาวนาเป็นหลัก ห้าสิบจังหวัดที่ชาวนาจะได้เงินนะครับ ไร่ละ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ บาทนี่ก็มี จังหวัดกำแพงเพชรนะครับเขาประกาศเป็น พื้นที่ประสบภัยพิบัติไปแล้วนะครับ ผู้ว่าราชการประกาศแล้วนะครับกำแพงเพชร เชียงใหม่ครับเชียงราย ตาก น่านนครสวรรค์ แพร่พะเยาเพชรบูรณ์พิจิตรพิษณุโลกแม่ฮ่องสอน ลำปางลำพูนสุโขทัยอุตรดิตถ์ อุทัยธานีกาฬสินธุ์ขอนแก่นชัยภูมิบุรีรัมย์นครราชสีมา มหาสารคามมุกดาหารยโสธร ร้อยเอ็ดเลยศรีสะเกษสกลนครสุรินทร์หนองคายหนองบัวลำพูอุดรธานีอำนาจเจริญ อุบลราชธานีกรุงเทพปทุมธานี ลพบุรีสระบุรีอ่างทองจันทบุรีฉะเชิงเทราตราด ตราดครับไม่ใช่ตากนะตราด อ๋อตากก็มีเหมือนกันผ่านไปแล้ว ตราดก็มีนะครับภาคตะวันออกนะครับตราดนี่นครนายกปราจีนบุรีระยองกาญจนบุรีสุพรรณบุรียะลาและนครศรีธรรมราชนี่แหละครับ ห้าสิบจังหวัดนี้จะได้เงินแน่เพราะ ผู้ว่าราชการจังหวัดได้ประกาศเป็นพื้นที่ ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินแล้วนะครับประสบภัยพิบัติอุทกภัยแล้วนะครับ ทีนี้ในห้าสิบจังหวัดที่กล่าวมาเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบ ข้อมูลจากกรมส่งเสริมการเกษตรเขาบอกว่า มี หนึ่งแสนสามหมื่นหกพันสามร้อยแปดสิบห้า ราย พื้นที่การเกษตรเสียหาย หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า ไร่เป็นข้าว เก้าแสนหนึ่งพันหกร้อยหกสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ ไร่ พืชไร่และพืชผัก สองแสนหกหมื่นแปดพันสามร้อยสี่สิบจุดห้าศูนย์ ไร่ ไม้ผลไม้ยืนต้นและอื่นๆ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสามจุดเจ็ดห้า ไร่นี่แหละครับกลุ่มที่ได้รับความเสียหายในพื้นที่ประสบภัยพิบัตินี่แหละจะได้เงิน ทีนี้ กรมส่งเสริมการเกษตรเขาก็ได้มีการช่วยเหลือไปแล้วบ้างเช่นสนับสนุนชีวพันธุ์ ไตรโคเดอร์มาให้แก่เกษตรกรผู้ประสบภัยใช้ฟื้นฟูต้นพืชหลังน้ำลด แปดพันหกร้อยห้า กิโลกรัมเมล็ดพันธุ์ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยห้าสิบ ซองเช่นถั่วฝักยาวกระเจี๊ยบเขียวและพืชผักพืชอาหาร หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อย ต้นเช่นมะเขือเปราะพริกกล้วยทำนองนี้ครับ ทีนี้เกษตรกร ที่ขึ้นทะเบียน เกษตรกร และปรับปรุงข้อมูลเกษตรกรปีหกหกนะครับ ไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตรก่อนเกิดภัยจะได้รับความช่วยเหลือ ครัวเรือนละไม่เกินสามสิบไร่นะครับเป็นข้าวไร่ละ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ บาทพืชไร่และพืชผัก หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทต่อไร่ ไม้ผลไม้ยืมต้นและไม้อื่นๆและพืชเอ่อพืชอื่นๆนะครับ ไร่ละ สี่พันสี่สิบแปด บาท ซึ่งแต่ละราย รวมกันบางคนอาจจะเสียหาย ข้าวบ้างเสียหายพืชไร่พืชผักบ้างหรือเสียหายไม้ผลเสียหายทั้งสามอย่างก็แล้วแต่ แต่รวมกันแล้วต้องไม่เกินสามสิบไร่ต่อครอบครัวที่ภาครัฐให้ความช่วยเหลือนะครับ รายละเอียดต่างๆเพิ่มเติมสามารถสอบถามได้ที่สำนักงานเกษตรอำเภอหรือสำนักงานเกษตรจังหวัดนะครับซึ่งตอนนี้ ก็ทราบว่า ยังอยู่ในขั้นตอนต่างๆเช่นกรอกข้อมูล ชาวนาหรือชาวไร่ชาวสวนหรือผู้ที่ปลูกไม้ผลไม้ยืนต้นกรอกข้อมูล ตามแบบฟอร์มนะครับ เสร็จแล้วก็จะมีการติดประกาศมีการประชาคมกันไปตามขั้นตอน จากนั้นเขาจึงจะมีการเบิกจ่ายเงินให้ซึ่ง ตามที่เรากล่าวตั้งแต่เบื้องต้นว่า ถ้ามี จังหวัดไหนทำเร็ว ทำเร็วแล้วเสร็จเร็วได้เร็ว ถ้าผู้ว่าราชการจังหวัดอนุมัติเอง กรอบวงเงินที่จะใช้จ่ายไม่เกิน ไม่เกินงบที่จังหวัดมีและไม่เกินอำนาจของผู้ว่าราชการจังหวัดมีก็จะได้เร็วหน่อยอาจจะได้ ช่วงมกรา ทำนองนี้ครับแต่ถ้าจังหวัดไหน เสียหายค่อนข้างมาก งบที่จะใช้เกินอำนาจผู้ว่าราชการจังหวัดอนุมัติเขาก็ต้องส่งเรื่องเข้ากรมส่งเสริมการเกษตรเพื่อรวบรวมทั้งประเทศ เสนอของงบประมาณจากรัฐบาลจ่ายต่อไปครับ คาดว่าจะได้รับ คาดว่าจะมีการเบิกจ่ายในช่วงเดือนมีนา อาจจะได้ช่วงปลายเดือนมีนาหรือ ได้ช่วงเมษายนนั่นแหละครับติดตามข่าวกันต่อไปครับ สรุปแล้วเราก็มีความคืบหน้ามาบอกพี่น้องชาวนาไว้เพียงเท่านี้ แล้วก็รอรับเงินครับ รายละเอียดต่างๆเพิ่มเติมนี่ สอบถามได้ที่สำนักงานเกษตรอำเภอและหรือสำนักงานเกษตรจังหวัดในจังหวัดของตัวเองก็ได้ครับ สวัสดีครับ